ท่านผู้ชมครับคู่ต่อไปนี้เป็นคู่เอกของรายการครับเป็นมวยรอบเบียร์ช้างนะครับ ผู้ที่ขึ้นมอบมาลัยให้แก่นักมวยทั้งคู่ท่านผู้ชมรู้จักมาคุณครับ ท่านร้อยตำรวจเอกเฉลิมอยู่บำรุงรองหัวหน้าพรรคความหวังใหม่ครับ ซึ่งท่านก็ฝากมาว่าวันพรุ่งนี้นะครับวันที่1เนี่ยก็จะมีการจัดเสวนาในเรื่องของการลดอุบัติภัยครับ ที่ห้องพานุรังสีโรงแรมรอยัลริเวอร์ครับทำอย่างไรให้อุบัติภัยน้อยลงพรุ่งนี้นะครับท่านเรียนเชิญเลยเวลา 13:30 น.ที่ห้องพานุรังสีโรงแรมรอยัลริเวอร์เชิงสะพานสังฮีครับ โดยมีพลตำรวจเอกสร่างบุญนาคพลตำรวจโทธงชัยชัยลักษณ์นายสมิทธธรรมสโรจน์นายรพินทร์จารุดุลและรองศาสตราจารย์ภูนศักดิ์วรรณพงศ์จะร่วมกันเสวนาในหัวข้อทำอย่างไรให้อุบัติภัยลดลงด้วยความปรารถนาดีจากท่านจริงๆนะครับรองหัวหน้าพรรคความหวังใหม่ร้อยตำรวจเอกเฉลิมอยู่บำรุงครับประวัติคู่มวยนั้นคุณสรินทานิยากรตอนนี้มาเอาดีทางชกมวยแล้วนะครับเพลงนั้นหยุดพักไปแต่กำลังจะผลิตใหม่ครับเดี๋ยวดูด้วยว่าลีลาการพากย์มวยกับร้องเพลงนั้นจะไปกันได้หรือเปล่าเชิญครับ
ค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะขอเรียนให้ทราบถึงประวัติของนักมวยทั้งคู่นะคะซึ่งเป็นมวยรอบเบียร์ช้างฝ่ายแดงนั้นคือชาตรีศิษย์ป๋าฟานะคะชื่อจริงคือมนตรีสุศรีใส อายุตอนนี้ก็100อายุ17 ปีค่ะแหมขออภัยค่ะน้ำหนักชั่งเมื่อเช้านี้110 ปอนด์นะคะชกมวยมา83 ครั้งชนะ71 ครั้งแพ้10 ครั้งและเสมอ2 ครั้งครั้งล่าสุดนั้นชนะคะแนนแสนเชิงเล็กจิรัตน์เกรียงไกรที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยค่ะทางด้านฝ่ายน้ำเงินนั้นคือเรไรลูกพระบาทนะคะชื่อจริงคืออนิรุทธมรศรีนะคะอายุตอนนี้ก็20 ปีค่ะชกมวยมา78 ครั้งชนะ53 ครั้งแพ้20 ครั้งและเสมอ5 ครั้งครั้งล่าสุดนั้นชนะคะแนนสับบรรลือศักดิ์จารุพรที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยค่ะ ทางด้านฝ่ายแดงนั้น จบการศึกษาชั้นม.6 นะคะและฝ่ายน้ำเงินกำลังศึกษาอยู่ค่ะที่สถาบันราชภัฏเทพสตรีลพบุรีค่ะ
ครับท่านผู้ชมครับ มวยคู่นี้ถือว่าเป็นมวยรอบเบียร์ช้างเจ้าสังเวียน ก่อนขึ้นชกนี่นักชกฝ่ายแดงชาตรี ศิษย์ป๋าฟา ก็ให้สัมภาษณ์บอกว่าแพ้ไม่ได้วันนี้ต้องชนะ เพื่อที่จะทะลุเข้าไปรอบ ชนะเลิศ นะครับ ซ้อมมาดีแล้วก็เยี่ยมจะใช้ความสดบทความเก่าให้ได้ ส่วนเรไรลูกพระบาทหรือเรไรลูกพันบุญเก่า ก็ ซ้อมมาดีลงนวมปั้มกับเด่นสยาม ลูกพระบาทน้องชาย วันนี้บอกเผลอๆเนี่ยมีนับให้เห็นได้เหมือนกัน นะครับ แล้วก็นอกจากนั้นเนี่ย ก็ ยังมี การฟิตซ้อมการเตรียมตัวมาดีแล้วก็จะใช้สไตล์การชกแบบเดินจิ้ม นะด้วยซ้ายนะครับแล้วก็เข้าป้ายในที่สุดให้ได้ คำสัมภาษณ์จะเป็นไปตามที่บอกหรือเปล่าต้องติดตามชมกันอีก5 ยกต่อไปนี้ข้อมูลโดยนกแลพยุกสายคำประชาสัมพันธ์วิลล่าคาเฟ่ดาราคาเฟ่เจอาพลาซ่าดาวคะนองคืนนี้ที่วิลล่าคาเฟ่พบกับสุรชัย สมบัติเจริญ 7 พฤศจิกายน กิ่งสุภัทราปะทะกับสุรชาติสมบัติเจริญและที่ ดาราคาเฟ่3 พฤศจิกายนสดใสรุ่งโพธิ์ทอง วันนี้ฝ่ายแดงได้เปรียบเรื่องของรูปร่างสูงยาวเข่าดี ชาตรีศิษย์ป๋าฟา ส่วนเรไรนั้น ต้องติดตามดูกันต่อไปว่า ถึงแม้วันนี้จะเตี้ยกว่าเป็นอย่างไร สรุปคะแนนในสายบีเรไรลูกพระบาทมี4คะแนนชาตรี ศิษย์ป๋าฟามี3แต้ม ครับท่านผู้ชมครับนั่นคือภาพช้าครับ เลไล ลูกพระบาทครับอัด หมัดซ้ายเข้าที่หน้าของชาตรีครับ ชาตรีถึงแม้ว่าวันนี้รูปร่างจะได้เปรียบครับแต่ว่า เลไลนั้นไม่กลัวครับ จะอาศัยความเก๋าเนี่ยนะครับ บทขยี้ความสดให้ได้ ก็ขอเรียนประชาสัมพันธ์นิดนึงนะครับกำนันแสงเฉลียวบอกว่าวันนี้ที่จะไปทอดกฐินที่จังหวัดนครสวรรค์ที่วัดหนองบัวหนองกลับนะครับก็ให้พักพวกไปขึ้นรถที่บ้านได้ตั้งแต่ 14 นาฬิกาเป็นต้นไปครับ มาต่อยซ้ายไปทีหนึ่ง เลไลลูกพระบาทน้ำเงินครับ ชาตรีศิษย์ป๋าฟาครับแดง วางแข้งซ้ายไปเลไล ถีบขวายันไว้อีก ชาตรีนะ ได้เปรียบเรื่องช่วงชกยาวกว่าแต่ว่าไม่ได้ใช้อาวุธให้เป็นประโยชน์นี่อยากเข่าซ้ายไปทีแล้ว โอ้ยเตะขวาผ่านไปโดนหมัดซ้ายขวาเตะขวาไปทีหนึ่ง ถีบซ้ายยันไว้อีกครับเลไล ขณะนี้แต้มเนี่ยเลไลลูกพระบาทมี4แต้ม ชาตรี ศิษย์ป๋าฟานั้นมีอยู่3ในสายบีนี้นะครับ นอกจากนั้นอีก2คนแสงเชิงเล็ก จิระเกรียงไกลไม่มีแต้มศักดิ์บลือศักดิ์จรุพรก็ไม่มีแต้ม ต่อยซ้ายไปทีครับเลไลถีบขวายันไว้ ต่อยซ้ายไม่โดน โดนแข้งซ้ายของเลไลเข้าไปอีกทีแล้ว ฟันศอกซ้ายไปอีกทีครับฟันศอกซ้ายไปอีกทีเลไลถีบซ้ายยันไว้อีก ชาตรียังไม่วางแข้งเลยครับ ยังไม่ออกอาวุธ ไม่ลงทุนครับ ไม่ยอมลงทุน ถีบขวายันไว้อีกครับ เตะตัดเลยครับเลไลต่อยซ้ายไปทีด้วย ชาตรี ไม่ยอมออกอาวุธครับเลไลต่อยซ้ายไปทีหนึ่ง ก่อนชกอ้าวโดนถีบขวานี่ เซถลาไปเลย วางแข้งซ้ายไปแล้วเลไลถีบขวาด้วย เลไลตีเข่าขวาไป ชาตรีพยายามจะเน้นลำตัวครับ แต่ว่าช้า เตะซ้ายไปอีกทีครับเลไล เลไลถีบขวา โยนเข่าซ้ายเข้าที่ท้องของชาตรี เตะขวาเตะซ้ายไปอีกทีหนึ่ง หมดยกที่สอง
แต่ก้านคอศอกกลับคอลอยครับน็อกได้10,000 บาทจากจซินจระเข้ฟาดหาง 30,000 ครับชกแล้วเกิดบาดแผลแตกก็เข็มละ500 บาทค่ารักษาพยาบาลนะครับ ส่วนคู่เอกของรายการนั้นแน่นอนครับเบน่า500ยาถ่ายพยาธิกล่องสีเหลืองครับเม็ดเดียวครั้งเดียวมอบเงินสด 2,000 ชกดุเดือดครับรับไปเลยคนละ 2,000 จาก เดียวเดก้าบาร์ปวดเมื่อยกล้ามเนื้อเคล็ดขัดยอกช้ำบวมนะครับและน็อกก็เอโซลูเอดี3ฝาดำครับน้ำมันเครื่องสำหรับรถบรรทุกครับเพชรยินดีครับศึกเพชรยินดีวันอังคารที่3พฤศจิกายนคู่เอกของรายการกังบันเล็กสิทธิ์โคออสพบกับไกรเพชร เกียรติหมู่9 10 พฤศจิกายนครับศึกเจ้ามังกรคู่เอก ทอประตักวันเฉลิมพบกับดอนคิงเกียรติพญาไทเป็นยอดมวยช่อง3ออฟร้อยพิสูจน์ฝีมือกันครับ
ครับท่านผู้ชมครับพรุ่งนี้นะครับวันที่1พฤศจิกายนนะครับก็ขอเชิญผู้มีจิตศรัทธาร่วมทอดกฐิน นะครับโดยมีพลเอกยุทธศักดิ์ กิติประภา อดีตปลัดกระทรวงกลาโหมนะครับ ก็จะนำกฐินสามัคคีไปทอดที่วัดพรหมรังสีตำบลอำเภอกระทุ่มแบนจังหวัดสมุทรสาครครับเวลา 9:30 น.เป็นต้นไป แม่วันนี้ชาตรีพยายามจะเดินขวาคอให้ได้ วางแข้งซ้าย เลไลไม่ยอมครับจะเอาหมัดนี่กระแทกให้หงายไปเลย ตีเข่าซ้ายแล้ว ตีเข่าซ้ายไปอีกทีครับชาตรีตีเข่าซ้ายไปอีกทีหนึ่ง เอาละครับขวาคออยู่ได้แล้วนี่เลไลจะทำยังไงตีเข่าขวาแล้วตีเข่าซ้าย เลไลเตะซ้าย ชาตรีพยายามจะขวาคอให้ได้ขวาแล้วตีได้ไหมตีไม่ได้ตีไม่ถนัด ยังตีไม่ถนัดครับ ตีเข่าซ้ายไปอีกทีครับชาตรีตีเข่าขวาตีเข่าซ้าย เลไลเตะซ้ายไปชาตรีเตะซ้ายเลไลเตะซ้าย ชาตรีเตะขวาไปทีนึง สนุกแล้วครับท่านผู้ชมยก3เริ่มสนุกแล้วถีบ ขวาตัดจังหวะครับทำลายจังหวะ โอ้ยชาตรีเตะขวาไปเข้าเต็มๆครับเต็มร่อง เหวี่ยงมาเลไล ดีไม่เข่าเสยมาแล้วยุ่งเลย ถีบขวายันไว้อีก ชาตรีคว้าคอแล้ว เข้าล็อกหรือไม่ เลไลไม่ยอม ไม่ยอมให้ตีเข่า ตีซ้ายไปทีหนึ่งชาตรีตีซ้ายเลไล โดนซ้ายของชาตรีก็ไปทีหนึ่ง ชาตรีเริ่มเดินแล้ววางแข้งซ้ายไปเลไลชาตรีเตะขวาเลไลตีเข่าขวา เลไลเวียงออกไป ถีบขวายันไว้อีก ต่อยซ้ายตีเข่าขวาไปเหวี่ยงล้มลงไปเลย แม่ ตีเข่าซ้ายตีเข่าขวาไปทิ้งแลกกัน เลไลถีบขวายันไว้ ไม่ให้ชาตรีจับแค่จับคอได้ แลกกันคนละทีเอาตอนนี้ จับได้แล้วตีเข่าซ้าย ตีเข่าซ้ายไปทีหนึ่ง ชาตรีพยายามจะตีเข่าให้ได้ ตีเข่าขวาไป เอาเตะขวาไปทีเลไล ชาตรีเดี๋ยวจี้ไปคว้าตีได้ไหมไม่ได้ คว้าคอให้ได้ ต่อยซ้ายไปที่ใบหน้าของ ทางด้านนักชกฝ่ายแดงหมดยก
ก่อนจะขึ้นยกที่ 4 นะครับเรามีภาพช้าของยกที่ 3 ให้ท่านชมเป็นการชมที่ต่อเนื่องกันไปครับ บริษัทลอโซ่ผู้ผลิตกางในลอโซ่และแอปเปิลร่วมกับปัทมวันผู้ผลิตเครื่องหมายการค้า M16 ครับ ฉลองครบรอบ 20 ปีลอโซ่ลดราคาครั้งใหญ่ครับวันนี้และวันพรุ่งนี้ที่ห้างเดอะแกรนด์บางแค จะเป็นข้าวหอมมะลิน้ำตาลทรายน้ำมันปาล์มนะครับ ข้าวหอมมะลินั้นเคย 125 ครับเหลือ 79 น้ำตาลทราย13.50 บาทเหลือ 11.50 บาท ภายใต้เครื่องหมาย M16 ครับท่านสบายใจครับ
ค่ะในขณะที่กำลังลุ้นมวยมันๆของศึกเจ้ามวยไทยอยู่นะคะสำหรับคืนนี้นะคะที่วิลล่าคาเฟ่พบกับสุรชัยสมบัติเจริญค่ะ วันที่ 7 พฤศจิกายนนั้นพบกับคุณกิ่งสุภัทราธิวานนท์และคุณสุรชาติสมบัติเจริญนะคะ ส่วนที่ดาราคาเฟ่นั้นวันที่ 3 พฤศจิกายนพบกับสดใสรุ่งโพธิ์ทองค่ะ
ครับท่านผู้ชมครับความกดจะบดความเก๋าได้หรือไม่ชาตรีเดินประกบตีหรือเปล่าต้องติดตามชมกันต่อไปตอนนี้บริเวณหน้าผากของทางด้านนักชกฝ่ายแดงนั้นแตกครับท่านผู้ชมครับ มีวัสลินป่าอยู่นะครับแลกกันคนละทีดูครับท่านผู้ชม เลไลก็ไม่ยอมครับ ชาตรีไม่ยอมเหมือนกันนะครับนั่นนะครับเลื่อนไหลมาแล้ว เหวี่ยงมาตีเข่าซ้ายไปทีชาตรี ตีเข่าซ้ายตีเข่าขวาไปทีหนึ่งตีเข่าซ้ายตีเข่าขวา เลไลจะยอมให้จับหรือเปล่าต่อยซ้ายเตะซ้าย ต่อยซ้ายไปที่อีกทีหนึ่งที่แผลเตะซ้ายไปทีหนึ่ง โอ้โหตอนนี้เลือดไหลออกมาเยอะทีเดียวครับจับแล้วเหวี่ยงล้มลงไป กรรมการปิยะเหลงสุดใจต้องแยกครับ ยังไม่ได้บอกให้อ้าวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหยุดก่อนเดี๋ยวเดี๋ยว ให้แพทย์ดูก่อนครับ คุณหมอว่ายังไงแตกโอ้โหน่ากลัวครับ ลึกเหลือเกินครับนั่น อ้าวให้ชกได้ครับไม่เป็นไร ตีเข่าขวาไปทีหนึ่ง ตีเข่าขวาตีเข่าขวา ตีเข่าซ้ายตีเข่าขวาเลยตีเข่าซ้ายชาตรีไม่ยอมปล่อยจังหวะ โอ้โหตีแล้วตีซ้ายไปทีแล้วตีขวาไปทีแล้วเลไลลำบากเหลือเกินครับไม่รู้จะทำยังไง ล็อกปีกล่างได้ ไม่หลุดเลยครับ ชาตรีนั้นตีทั้งซ้ายตีทั้งขวาเลไลต่อยขวา ชาตรีเหวี่ยงล้มลงไป ล้มแล้วกรรมการทั้งนักมวย ชาตรีก็เลือดไหลนองมาเลยครับ ถีบขวายันอีกแล้ว ขวาแข้งซ้ายเลไล เลไลไม่แลกด้วยนะครับพยายามจะขยี้แผลให้ได้เหวี่ยงมาเตะซ้ายไปทีหนึ่ง เลไล เตะซ้ายไปทีหนึ่งเอ้าโยนเข่าขวาไปเลยครับทางด้านของชาตรีเลไลต่อยซ้ายที่ใบหน้า โยนเข่าซ้ายไปทีหนึ่ง ชาตรีจะคว้าคอตีเข่าซ้ายไปทีหนึ่งเหวี่ยงล้ม จะเอาลูกตามน้ำกรรมการปิยะเร็วกว่าวางแข้งซ้ายเลไลชาตรีตีเข่าซ้าย ตีเข่าขวาไปทีหนึ่งเอ้าตีเข่าขวา ตี ตีตี ตอนนี้ทางด้านของนักชกฝ่ายแดงนี่ พยายามจะตีเข่าให้ได้ครับ เลือดก็ไหลมาเป็นทางทีเดียวครับ ชาตรีเตะขวาเข้าครับเข้ารอบครับตีเข่าขวาไปทีหนึ่งตีเข่าซ้ายตีเข่าซ้ายตีเข่าซ้ายไปทีตีเข่าซ้ายไปทีตีเข่าซ้ายไปทีหมดยกครับ
ไทยนะคะ ทุกวันเสาร์ตั้งแต่เวลา 11:45 น.จนถึง 13:45 น.นะคะก็ชมภาพมันๆในยกที่ 4 ที่ผ่านมานะคะ แต่ถ้าจะชมกันสดๆจริงๆศึกร้อยปีบุญยวาทมหากุศลในวันอังคารที่ 3 พฤศจิกายนนี้นะคะ ที่เวทีมวยโรงเรียนบุญยวาทวิทยาลัยจังหวัดลำปางค่ะสจ.ทรงพลแปงเสนนั้นแจ้งมานะคะ จัดรุ่งจรัญพิชิตมารพบกับสมิงเอกจันทุ่งยั้งและคู่มวยประกอบรายการอีกครับข้างทีเดียวค่ะ ก็ติดตามกันได้นะคะสำหรับชาวจังหวัดลำปางและใกล้เคียงค่ะ แต่ตอนนี้เราไปชมมวยมันๆจากศึกเจ้ามวยไทยกันต่อค่ะ
ครับท่านผู้ชมครับศึก100 ปีบุญญาวาสมหากุศล วันอังคารที่3พฤศจิกายนนี้ที่โรงเรียนบุญญาวาสวิทยาลัยจังหวัดลำปางสจ.ทรงพลแปลงเสนจัดรุ่งจรัสพิชิตมารพบกับสมิงเอก จันทุ่งยังและก็คู่มวยประกอบรายการอีกมากมายครับ ดูครับท่านผู้ชมครับโอ้ยตอนนี้เลไลนะโดนเข่าครับจับตีเข่าซ้ายไปอีกทีหนึ่ง ชิงดำครับท่านผู้ชมครับโอ้ยโยนเข่าซ้ายไปอีกแล้วตีเข่าซ้ายไปอีกทีหนึ่ง ชาตรีศิษย์พระฟาครับแดง จะใช้ความสดกดความเก่าได้ไหมจะจับคอตีเข่าได้หรือเปล่า เลไลไม่ฟังเสียงนะครับเตะซ้ายกัดสกัดการบุกไว้ ดูตีเข่าซ้าย ชาตรีตีได้ไหมเอ้า ตีไม่ถนัดตีซ้ายไปที เลไลนะกอดรัดไว้เลยครับ เลไลลูกพระบาทหรือเลไลลูกพันบุญเก่า วางแข้งซ้ายไป ฟ้าตีเข่าซ้ายตีเข่าซ้าย ตีเข่าซ้ายทีขวาไปที มองพี่เลี้ยงแล้วทางด้านชาตรี จะเอายังไงดี วางแข้งซ้าย โยนเข่าซ้าย ตีเข่าขวาไปทีตีเข่าขวาไปที ปีกองเชิด ช่วงสุดท้ายของยกสุดท้าย คู่เอกวันนี้ครับท่านผู้ชมครับ แดงชาตรีศิษย์ป๋าฟาน้ำเงินเรไรลูกพระบาทครับ วันนี้สนุกครับมวยอ้อมน้อย เดี๋ยวคู่ที่4ก็สนุกครับท่านผู้ชมครับ เลือดไหลออกมาแล้วไหลมาอีกแล้ว แดงฉานทีเดียวครับ ตีเข่าซ้ายเข่าขวาทีเดียวครับชาตรีตีเข่าขวาไปอีก ต่อยขวาไม่โดนครับชาตรี ตีเข่าซ้าย ต่อยขวาไม่โดน โดนโต้เหมือนกัน ชาตรี ได้ทีขี่แพ้ไล่เลย เอาเป็นชุดเลยครับ วันนี้ในเวทีมวยสยามอ้อมน้อยยังแน่นขนาดเหมือนเดิมครับ ความสดจะบดความเก๋าได้หรือเปล่า ชาตรีนะพกความสดมา เลไลนะความเก๋า ตีกองเชิดแล้วเป็นสัญญาณเตือนว่า เสี้ยววินาทีสุดท้ายใกล้จะมาถึงแล้ว ยังสรุปไม่ได้ครับนี่แหละครับหมดยกแล้วสรุปได้แล้ว ครับเดี๋ยวดูนะครับว่าใครจะได้รับการชูมือ ครับ ชาตรีศิษย์ป๋าฟาครับเป็นฝ่ายชนะคะแนนเลไลลูกพระบาทไปตอนนี้ชาตรีมี6คะแนนนะครับเลไลมี4คะแนนครับ เดี๋ยวชมคู่ต่อไปครับ
ถ้าชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ นึกถึงมวยเก่า นึกถึงมวย OG